แต่ถ้าถามว่าอาจารย์รักษ์ชอบตัวไหนเนี่ยครั้งนี้อาจารย์รักษ์ชอบ สี่สอง เรามาดูกันนะคะว่าทักษาในงวดนี้จะมีเลขเด่นอะไรกันบ้าง ในครั้งนี้นะคะลอตเตอรี่ออกวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะตรงกับวันพุธแรมสี่ข้ามเดือนห้า แล้วก็เป็นปีมะเส็งแล้วนะคะลอตเตอรี่ครั้งนี้ออกวันพุธเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวเลขนะคะที่จะเป็นเลขเด่นในครั้งนี้อาจารย์รักษ์ให้เลขสี่มาก่อนเลย แล้วก็มีเลขห้านะคะสี่กับห้าส่วนในเรื่องของคู่โชคลาภนะที่มักจะมากันบ่อยๆ ก็จะเป็นเลขสองนะคะแล้วก็เป็นเลขเก้าอีกอันหนึ่งนะคะซึ่งมีอิทธิพลเวลาลอตเตอรี่ออกวันพุธจะเป็นเลขหนึ่งกับเลขหกเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คู่เงินคือสองเก้าคู่โชคลาภคือสี่ห้าแล้วคู่เงินคือหนึ่งหกพอเรามาจับคู่กันค่ะนะคะในครั้งนี้นะจะได้สี่สอง สี่หก หนึ่งหกแล้วก็เก้าสองอีกชุดหนึ่งนะคะจะมีห้าสี่ ห้า เก้า หก ห้าและหนึ่งสอง นะคะก็จะมีสองชุดนะแต่ถ้าถามว่าอาจารย์รักษ์ชอบตัวไหนเนี่ยครั้งนี้อาจารย์รักษ์ชอบสี่สอง นะคะอีกตัวหนึ่งที่ชอบคือหกห้านะก็จะเป็นเลขที่ชอบนะคะขอให้ทุกท่านค่ะโชคดีเฮงเฮงปังปังร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ